หลังจากที่ซื้อเครื่องซื้อของแล้วพี่น้องคลิปนี้สิเป็น อี พี สองเด้อเนาะ ก็คือจะมีเฮือจากอันฝั่งไทยเมื่อส่งเพราะว่าคันเข้ามาแต่ฝั่งนั้นนะเฮือฝั่งลาวขันกลับเมื่อก็ต้องเป็นเฮือฝั่งไทย ก็เป็นธุรกิจร่วมกันละมั้ง ส่วนบ่ฮู้ประมาณนี้แหละ ตามในสัญญาไว้นะแบบนี้เนาะ คันสิลาวมาส่งนะบ่ได้ได้ คันเมื่อแบบว่าสิเมื่อแล้วลาวมาเอานะอันนั้นไม่ได้นะคะ ปรับใหม่นะคะ เอื้อยนะเราซื้อเครื่องของกลับเมื่อขาย
สิบ่ลงหัวใช่บ่เนาะ
เอื้อยเงิน
หัวเจ้าเด้อบ่แม่นบ่ละ
ลูกอันเซาติม เพิ่นเราเสียมาพี่บ่ มารับนะคะลงก็บ่ได้ โฟกำลังกินข้าวอยู่ มีรุ่นได้สะ อยากนอนได้อยากรับค่ารถเลยนะคือจังว่านานโหด มันเป็นแบบเฮาคลองค่ะนะเอามักลำไยเหี่ยนพอมักนะ
หืม ไม่ใช่
นี่นะคะ <laughs> มัก โอ เคไป กาแฟมาหาบกระต้านะแม่ ไอหอดนะซื้อกระต้าใหม่อีกพี่น้องเอ้ยมันบ่มีแนวใส่เครื่องพากันเหี่ยวมาลุงพุงพะ
ไปผมบ่ซื้อยัง
แม่เดาสิว่านี่คืออะไร
เสียม
เฮ้ย
มันคือก่อนหมู่
ย่างขึ้นไปเงินห้าร้อยบาทนะเหลือเงินสี่สิบบาทแทนจ่ายค่าเฮือฝั่งนี้ และก็ค่าล่อ
ไปกันสองคน
และก็ค่าอันทาฝั่งนั้นบ่แพงดอกพี่น้อง ไปสองคนเขาจะเอาร้อยหนึ่งให้โอ้ยพอใหญ่กะ
ไปอยู่กับไม้ไงสี่คนเกือบเกือบร้อยอีก
อันนี้โยเกิร์ตนะคะ ลายตาบ่ นี่เสียมอาวุธลับไว้ไปหาเห็ด
เห็ดยาออกที่เสีย
อย่าออกกระซังเลยสั่งแต่สิไปหาขุดตามมันนี้แล้ว คนมันดูนะกันจังซี่แหละพี่น้องไปเห็นแนวอันถ้าอยากได้มีดน้ำผุนแหละ
เสียมีเห็ดที่เสีย
เอาเลือกออกเลือกออกเออเอาไปจกไปจก
อืม
จาก
เอาจุเลย
ศพมอน
วอง
อันนี้เมดกับยาไม่ยรุ่นเบิง
นี่มันก็บ่ทัน
เก่าเลยพอ
หยัง
ส่ง
ส่งมันเยก
เอา จ้ะ
เอาเบิ่งดูหาว่าอยากได้บ็อกเซอร์
มันบ่เทอะบ่นั่น
ว่า
มันบ็อกแช่บ่วะ
จักตัวร้อยจะมาอะไรจะสิ
เออ
เขาบ่จักมันใส่ได้อยู่นี่
จักตัวร้อย
ดี
ดิ
นี่เขาเรามาส่งตัวนี้เขาเห็นเขาก็เลยเอาเลย
มันมักสีดำแต่มันงามได้พอให้เขาใส่น้ำติ <laughs> บอกซื้อไม่พอให้ใส่น้ำในที่ว่าซั่น
พอดีเยอะ พอดีเยอะ
เออค่ะ
มันก็พอดีแล้วว่าส่งมัน
โอเคนะเฮ้ยเขาน่ะซื้อส่งอันนี้มาหนุ่ง
มันอยากน้อยฮะบัดจะ
เออ
ส่งขาสั่น
ชูเข้าไป
บ่น้อยแล้วมันเยอะพุ่น
แบบว่านอน อีโพเราก็บ่ใหญ่ปานใดยาไม่ใหญ่รุ่นนะซ้ำนี่ที่เหลือนะเป็น
เบิดพันหนึ่ง
บ่อันนี้บ่ได้ฮอดนะจักเท่าใด จักฮอดร้อยบาทบ่
ยายังอยู่
อ๋อเอาอะไรอย่าง
เออแต่ซุมเฮานะ อย่าหมอเขียนให้ แกแกเฟิร์นนะพวกเนี้ยพากันซื้อก๋วยเตี๋ยวมาแต่ฝั่งไทยพุ่นเด้อจ้าอีโพนะก็กินข้าวแล้วมีก๋วยเตี๋ยวไก่กับแม่ยายรุ่นบ่กินไก่ก็เลยเอาหมูให้
บอกโลมาบอกแยกน้ำบ่นี่
อ้าวหัดไปเลย
โอ้ยอีโพข่อยพักสุกแล้ว
ลูกกระเพรากินแล้วเราสิจ้ะ
มาเพราะ
เครื่องนี่ไม่ต้องน้อยใจไปเลยเอาเบิ้งเบิ้งพอมาเปิดเบิ้งของอีแม่เนี่ย
คุณแม่ค่ะหนูเลือกให้โตหนึ่งคุณแม่
แม่เฮาก็ซื้อให้
หนูซื้อให้คนละโต
พอจะเบิ่งดู แม่แซงจะเพิ่มบอกเราเด้อว่าตัวใดให้เราเลือกว่าเราสิถูกใจตัวใด
โอ้
โอ้
มันนุ่มม่วนได้ส่ง
ฮะ เอาแม่ระวังช่องอันนี้จะมักตัวใด ตัวใด นี่
มันอ่อน
มักอยู่ นี่ของหนูซื้อ
ของเราด้วยค่ะ
มันนิ่มๆอันนั้นนะ
มันมัน
นั่งแล้วมาขา
มันก็
ม่วน
เป้า
ใส่คักคือกัน
ป้าคือสิเป่าใหญ่เป่าโพดทำไมเอ่ย
ได้คนละตัว
แขนขาบานโผดบานโผด่
นี เกือบนะซื้อมาใส่น้ำกัน
กูพบมาขาบานจ้ะ
เสียงคนคิดว่าแล้ว
ข้าวหนักมากข้าว
แสดงว่าเฮานะหูใจอีเมสุดแย่แย่
กูบ่มักอันค้าของฝ่ายเขาบ่มัดจอกไว้คือยายติ่งนะ
บอยิบเข่า
อันนี้ไหม
นี่แม่ อันนี้ชอบไหม
นี่พญาเล่น
มันก็บ่ได้พ่ายปานนั้น
โอ้ยก็ซื้อมาให้ตัวเองแล้วถือ
ใส่น้ำกัน พอซ้อนกับอีเมนะเกือบนะอุ้ยบักฮามึง
ตาย ให้แม่คนก็มากเลยเกือบขาดนะ
ตูนตูนไปใกล้มัน
จ้า ก็สวัสดี
ว่ามี
บ่สำบายก็ได้ดอก
อันนี้ของอีแม่หมูจับกินไก่
เมื่อยมากแล้วก็สุเลยกัน
ยังบ่เพิ่มกินแล้วหมดเลยหั่นก็กินแล้ว
อ่ะบ่เป็นหยังใช่ปะอีพ่อกินอยู่
อันนี้ของพ่อ
กินไปสั่นแล้วเพิ่น
ของอีพ่อน่ะไก่
อ้าว
ของอีแม่น่ะเห็นว่าบ่กินไก่เลยเอาหมู
อันนี้ของน้องวัน
นี่ของพี่แสง
น้ำตก
พี่แสงเอาหมี่เหลืองของฉันถึงแล้ว
อ้าวเฮ้ยอ๋อตกใจเบิดคิดว่าคือเก่าเมื่อวาน สั่งสองเลยได้สามสั่งสามเลยได้สี่นะ
เส้นยังเส้นร่อนมัน
ใช่ อันนี้เช่นร่อนนะแซ่บนะสำหรับหนู
ไข่แล้วเนาะ
บอนบอกไข่
นี่
มันแยกอยู่ โอ้ยเอ้ยเครื่องนะบริเบิร์ดทำนั่นอันนี้ส่งหนู เสื้อผ้าปูที่นอนอันนี้
อ่านเขาห้าชุดยาที่บาทบ่
แสงเจ้ากเอาบ่ โดย พี่พี่พี่แม่
สิบบาท
ร้านสิบบาทแม่จงมาเบิ่งดูโอ้ยนี่ลำไยแม่ยายรุ่น อันให้เราเล่า
ลืมแม่เอาออกมาจะลงแต่พังเห็นบางลำไยเขาคือถ้วยอีแม่ผ่าเสือบางลำไยพอดีสื่อน้ำลายอยู่แต่พังคลองไง
เขาหิวมา
ชื่อแน่นเพื่อนอะไรนะ
บอเขาก็ซื้อมาแล้วเขาหิวสิมาขายอยู่พี่ชุมเฮากับคอซื้อเอานำเขา
เขาจะเอามาขาย
สิบบาทบ่
เราขายเราเห็ดเป็นธงมาแล้วนะ
บ้าบ่ โลละสหาบาทเด้อนี่
เนี่ยคือแพงตาแท้
โอ
โอ้ยซื้อรถ้
ย
เนื้อหลายๆก็ซื้อต่อ
สำหรับบะยังแพง
รับเด้มันยังอีก
เขาเนาะ
พอเอาไปสั่ง
อืมเกือบคุณแสงจันทร์ คุณแสงจันทร์คุณวันเพ็ญนี่
ประหลาดผมมากประหลาดเลย
อันนี้คักนะ
ลาดคือก้าห้อยตื้น
อันนี้มันคนละสูตรของน้องมัน
เกิบน่ะนะมันดี
พี่
แต่อันนี้มันนั่นห้อยมันไปก่อนโอ
เบิ่งหอยมันกับของเฮาดู
้ นี่บ่เกิบเลยนะ
อีวัน
เออของอันนี้
เอากระจกเยอัน
เออเขาว่ามักมีเหลือง เขาก็เลยเอามีเหลืองให้ชุมเจ้า อันนั้นมีเหลืองอันที่ไว้ละสี่สิบบาทผู้ร้องเกือบก็ลอง
เหาะได้พี่น้องเอ้ยเหาะเพื่อนเหาะซานเลยเด้อ
อุ้ยทุกคนอย่าอย่า พอดีเป๊ะใช่ไหม
อย่าด่ามานะจ๊ะพี่น้องชื่อแล้วกันละป้าตีนขนาดระยะกันชบ
โบแมนผู้หนึ่งนะสิกินข้าวผู้หนึ่งนะร้องเกือบไม่เป็นไรหรอกย่ามาทางพี่ก็ได้พ่อ ป้าบอกให้เราย่าเบิ่งเครื่องกองสมหัว
เอามาของเฮือนบ่น
อุ้ย
แย่
อันนี้แล้วของปกติทางไงนะสบาย สิบบาท
อืมร้อยหนึ่ง แม่แม่เปิดอีกนี่หมอแหกตะกระโปะ
ปา
นี่ชุ่มเฮาบริไปละล่าได้
เอาแบบบ่แตกจักเทื่อ
ใบละสิบบาทได้นะเฮ้ยเนี่ย
อาแม่นฉันบ่
เออ
เช้าเธอ
เออ มันสิได้สิบบาท
คืออย่างว่าแถวนี้นะแถวเช้าเขา
ไปละเศร้าบาท อ่าถึงแล้ว
เขา
ลง
แถวชิปนะกระถุง
คนลายบ่
ร้อยหนึ่งจ้ะ
คือจังว่าไปนะบ่ได้บ่ได้ช่วยไปได้คนเขาเจ้ากำลังเก็บหาดบลึมบลึมบลึมบัดเฮาซุมเฮาเข้าบิ๊กซีออกมาพันยังคือเก่า
เขาบิ๊กซีออกมาเพิ่นคือเก่าเอา
อีหยังวะ
มาเละใช่ไหม
ปาดแม่ซุมเฮาน่ะเมาบนในหาดเขาเห็น
ทุกอย่างที่บาทสองสี่หกแปดใบละสิบบาทนี่
โดยอันนี้เอาเชให้ลูกชิ้นเอามาใส่ลูกชิ้นพอสั้นเสียขายของ
กระตอบัวหัวนี่
เอาไว้ไม่ใช่มาใส่ขนมอันนี้เอามาใส่แบบว่าเฮาหลังผักหลังยัง อันละสิบบาทอุ้ยพอซื้อได้ไม่ไข่แก้วมาเบิ่งดูมา
พอซื้อ เออจำพวกเขามาขายแถวตลาดชาวบ้านเขาไปในกำไรสิบบาท
อืม ถ้ามีรถใหญ่ข่อยก็สิไปแก้มาขายอยู่ขนาดรถจักรซุ่มข่อยก็ยังแก่ได้หลายเด้เนี่ยซุ่มเจ้าเบิ่ง
ขายได้หลายเติมเนาะ
ปาโถซุ่มปุกซุ่มปุ๋ยหกอันเนี้ย
เดี๋ยวพี่น้องขนมปังนะจ้า
ก็ลงไปตักป่าอยู่นี่นะ
อืม
พอดีค่ะปลาซิว
ซื้อขนมปังมาขายนะคะทุกคน
ขนมปังฟาร์มเฮาส์
มันโคตรคล้ายแบบนี้
ค่าน้ำมันรถเขาด้วย
กินลูกเขียบหมูพอ
ว่าสินะ
เก็บหมู ซื้อมาขาย
ไปทำสื่อน้ำยายนะพวงละร้อยเศร้าเอาโอ้ยร้อยเศร้าคนสิขายกินยังคะ
คล้ายแล้วเนาะ สบายใจนี่
เก้าสิบบาท
ใช่ไหม เครื่องปรุงมันด้วยค่ะ
เด้งลงไปลงมา
อืมฟาร์มเฮาส์เบิ่งวันที่มาให้เรียบร้อยนี่เบิ่งวันที่สิบสี่ผู้ซ้ำสิกิน แล้วก็บ่ได้แต่ฟาร์มเฮาส์มาเดินนอนสื่อนมหลอดมา
พร้อมค่ะพร้อมบีบนะคะ
อุ้ยโยเกิร์ตนะบ่ได้เอาบ่วงมาแน่ๆข่อย
เอาบ่วงบ่วงมาในในน่ะดิ
มา
นี่คือบอนเขาอยู่มันก็ไง
ไม่เป็นไรเรามีบ่วงตักเค้กอยู่
ข่อยนะว่าสิอัน
ห้องแต่เก่านะคะจะเอาหมักสอดใส่ในหัน
เขาสิให้เฮาจับเอาเองนะบนทางออกข่อยลืม ข่อยมัวแต่อยากถ่ายคลิป แต่พะนะ
รีวิวให้เลยเดี๋ยวไปรอบหน้าเราจะกินอีก
เบิ่งเบิ่งเอามา
รอบพาแว่บ่ชื่ออยู่ตลาด่
นี
ยืมของ
สี่สิบบาทเต็มถ้วยบักใหญ่ มันบ่ว่าสิถูกหรือสิแพงกะคันมันแซ่บ
อ่านยายในหันมาละ
ที่รถเจ้า
นะพี่น้องยินดีซื้อได้
เขาขี่รถเลาะ
มื้อวานในซุมข่อยนะสั่งข้าวเปียกนะสามถ้วยได้สี่ถ้วยบ่แซ่บบ่แซ่บ
ป้าตัวน้ำตาลนะใส่จนเบิดสู
อืดจน
เอาบักนาวมาใส่ได้ป่ะเนี่ย ว่าสิพากินห่านไออันหนึ่งตอนซุมเฮาไป
นะบักนาวยังหนาว
ไปไปเอาบักลำไยนะแต่ว่าเราปิดห่านก่อน
เราเก็บเนาะ
ปี๊บมาเด้อมาเด้อ
มียามาละ
ไว้ระเบิดเงินเหรอเนาะ
มามามากินเผลอเนี่ย
มาแม่
ถือหายว่านกับกินไม่ช่าง
ทุกคนอันนี้เราซื้อมาอีกแล้วนะคะ สี่สิบบาทคือเก่า
เพื่อดึงเอกแล้วทำ
ใหญ่
ประมาณ
โอ้ว่าสิโฆษณาให้ไออาจอยู่นี่เราอยากได้น้ำอันนี้ซ่อนเลยหิวมากว่าสิซิมเบอร์หนึ่งน้ำฟ้า
เด็กตัวพามค่ะ
ว่าจะไปลงว่าเขาจะบนลงเขากับ
พายาวกับพา
ไปขายต่อให้เจ๊
นางสายละนอกินอะไรดี
เกิบยังบ่มีบ่ถูกเกิบ
บีก็ได้แม่
โบเชฟพิซซ่าได้นี่นะกินแต่เขี้ยวหมากนะ
ที่พวกเขาถ่ายคลิปแม่การดเบิ่งบาทหนึ่งค่ะพวกเขาถ่ายนะ
โบเขี่ยวแต่หมากค่ะแล้วพิซซ่านะโบกินนะ
โอ้ยยำบ่เป็นกินเนาะ
โบอีเมต้องเอาทั้งมีใสมีหนาแต่ว่าเออนั่นแหละกัดเลยกัด กัดเขาให้กัด
การดเบิดทันได้แม่
คันบีนะ
คำเดียวแม่กินคำเดียว
แม่คันบีนะเสียร้อยหนึ่ง
อืม
มาแต่เฮิงแล้วเนี่ย
มาแล้ว
ฮักกะฮอด
อันไม่เท่าเรียนแล้วฮักก็มาเมื่อกี้แม่
แมน ชุมชวนกันให้กับตะพังปากเบิ่ง
อืม
ขายละเก้าสิบเก้าบาทพี่น้อง
เราเราเมาทุเรียนมาสามอันสามหมื่น
เมามาเห็น
หมื่นละแปดสิบบาทแล้วว่า
ในตลาดละเก้าสิบ
โลละเก้าสิบบาท
เมามาให้
หมื่นหนึ่งนะ
แล้วมา
บ่มันอาจจะมีหลายหาดแต่จุมเฮาย่างบ่ทั่วซ้ำ
คือว่าเก้าสิบจ้ะ
โลละเก้าสิบบาท
มาเด้อกินก่อนค่ะ
โลละเก้าสิบ
อืม
คือสิแพงแท้
อ๋อพิซซ่ายังโลละเก้าสิบ
กะอีหลี <laughs> หากมันบ่